สวัสดีพี่น้องตอนเช้า สายๆสุผู้สุคน มาเบิ่งเจ้าดังๆดูเจ้าหำเหม็นนอนดิ นอนแบบมีความสุขเนาะกูละเอานอนเบิ่งดูนอนทางอยู่โอ้ย แมงวันตอมหำบ่ได้ลูกเอ้ย เบิ่งดูท่านอนพุ่นล่ะพี่น้อง ยังจะไม่มีความสุขพุ่นล่ะมือกายพุ่นล่ะ หำเหม็นหำเหม็นคือนอนแดงสั้น ทั้งเว้าทั้งถางออกนี่ที่แรกว่าถางพี่น้องเอ้ยเบิ่งที่แรกว่าถาง เหม็นหำเด้อนี่ฮู้ว่าอาบน้ำเด้อมื้อนี้เด้อ เอื้อยเจ้ามาอะไรเอื้อยเจ้าอาบน้ำให้เด้อ ได้ยินบ่ นอนแบบมีความสุข นี่เดี๋ยวนอนทางบ่ล่ะผู้ใดเบิ่งดู นอนทางอยู่ในเตียงดู โอ้ทานอนแม่ เจ้าคือนอนคักแท้อีพอ อีพอนอนคักแท้ นอนบ่สนใจ ลมฟ้าอากาศ โอ้ทานอนนี่เนาะ <laughs> อะไรจะสบายขนาดนั้น ยังไม่อยากคิดเลยว่าเธอจะนอนอย่างแซ่บอย่างนัว ดังดัง ดังดัง มิสเตอร์ดังดัง Hello good morning บ่สนใจพี่น้อง ฮาเมน ฮาเมนเอ้ย ฮาเมนเนี่ยกระดิกหูฮาเมน ได้ยินบ่กินข้าวกินข้าวปะกินบ่ข้าวนี่ ฮาเมน โอ้นอนแซ่บนอนนัวฮาเมนก็บ่สนใจล่ะ ฮาเมน รับเลยบ่